เอาพักกันนั่งสบายกันเลย นั่งมือวางสบายกันเลย ต่อแต่นี้ไป เป็นโอกาสที่พวกพุทธบริษัท ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลาย จะได้ฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพราะว่าวันนี้เป็นวัน ธรรมสวนะ เป็นวันวันหนึ่งของชาวพุทธเราทั้งหลาย ซึ่งจะมาบำเพ็ญบุญกุศล ในวันเช่นนี้ ดีกว่าเดือนหนึ่ง มีอยู่4 วัน เดือนหนึ่งมี30 วันเป็นวันพระซะ4 วัน เป็นวันพฤหัสวันญาติโยมเสีย26 วัน วันนี้เป็นวันพระคือหมายความว่า พวกเราทั้งหลายซึ่งเป็นฆราวาส ในอาทิตย์หนึ่ง จึงได้เข้ามาวัด เพื่ออบรมบ่มนิสัย เพราะว่าทางฆราวาส มีหน้าที่การงานหลายอย่างหลายประการ เนื่องจากการ แสวงทำมาหากิน เลี้ยงชีพในครอบครัวเป็นธรรมดา ไม่เหมือนกับนักบวช นักบวชมีกิจน้อย ส่วนมากมีกิจในพุทธศาสนา เพื่อจะบำเพ็ญ การกุศลเพื่อตนเองเป็นอย่างมาก ฉะนั้นส่วนญาติโยม เป็นผู้ทำไร่ทำนาค้าขาย หากิน อยู่ในครอบครัวฆราวาส จึงมีโอกาสยากที่จะได้เข้ามาวัด ฉะนั้นวันนี้จึงเป็นวันพระ ทุกวัน นอกจากวันเช่นนี้ไปแล้วพวกเราทั้งหลายก็แสวงหาเลี้ยงชีพตามธรรมดา อยู่ในระบอบของศีลธรรม แต่ว่าวันนี้ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลายและบรรพบุรุษทั้งหลายขอร้อง และชาวมนุษย์พุทธบริษัททั้งหลาย พวกทำไร่ทำนาค้าขายหรือมีการคล้องชีพอื่นๆเป็นต้นให้พากันเข้าอยู่ในธรรมะ เข้าอยู่ในศีลธรรม ท่านจึงเรียกว่าวันนี้เป็นวันอุโบสถศีล อุโบสถศีลแปลว่า เป็นวันที่พวกเราทั้งหลายมาเข้าอยู่เอากาย และเอาวาจาและเอาจิตใจ มาเข้าอยู่ในศีลธรรม เช่นนี้แต่ว่าไม่ให้ สร้างบาปสร้างกรรม ความชั่วทั้งหลาย ภายใน4 วันเนี่ยให้ได้ เป็นต้นเพราะว่า จะเอาไปทุกวันทุกวันเหมือนพระเจ้าพระสงฆ์นั่นก็ไม่ได้ เพราะว่าการคล้องชีพเราเป็นธรรมดา ฉะนั้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราก็เห็นใจ เหมือนกันฉะนั้นจึงปลีกตัวมา วันนี้ จะอยู่ในบ้านก็ตามแม้จะอยู่ในวัดก็ตาม จะอยู่ในป่าในดง ที่ไหนที่ไหนก็ตาม วันเช่นนี้วัน8 ค่ำหรือเป็นวัน14 ค่ำหรือเป็นวัน15 ค่ำเป็นต้น ท่านให้ สังร่วมสังวร ไม่ให้สร้างบาปด้วยกายไม่ให้สร้างบาปด้วยวาจา ไม่ให้สร้างบาปด้วยใจ เช่นนี้เป็นวิสัยของฆราวาส ในเดือนหนึ่ง เราแบ่งมาสร้างบุญสัก4 วัน นะ ไม่พูดเท็จไม่พูดส่อเสียดไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อ ไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่คิดโลภโมโทสันของผู้ใดซะ ใน30 วันนั้น เรามาขอแต่ว่า4 วันเพื่อเป็นเหตุเพื่อเป็นปัจจัย เช่นว่า เดือนหนึ่งเราได้4 วัน นะถ้าเป็น2 เดือนเราก็ได้8 วัน ถ้าอยู่ไปนานๆอายุเรา70 ปี80 ปีเราต้องได้สร้างคุณงามความดีไว้หลายวัน หลายวันแบ่งสร้างความชั่วไว้เพื่อ เป็นอุปนิสัย ปัจจัย ดีกว่าอันบุคคลที่ไม่เคยได้ยินไม่เคยได้ฟัง ไม่เคยได้อบรมบ่มนิสัย เช่นกันกับต้นไม้ นะ ที่เนื้อดินไม่ค่อยดี นะแล้วเราก็ปลูกต้นไม้ไปในดิน นะ หว่านพืชไปในดิน พืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆที่เราหว่านไปในที่ดินไม่ค่อยดี มันก็ไม่สวยไม่งาม ถ้าหากว่าเราเอาปุ๋ยเข้าไปใส่มันก็ยังทำให้ต้นไม้ดินชาติทั้งหลายให้งามขึ้นได้ ฉันใด เรา ซึ่งไม่ใช่เป็นนักบวชเป็นฆราวาสประกอบการทำมาหาเลี้ยงชีพเป็นต้น ถึงแม้ว่าเดือนหนึ่งเราอุตส่าห์และพยายาม มาสร้างกายและสร้างวาจาและสร้างจิตใจ ของพวกเราทั้งหลายเป็นต้นให้สวยงามให้งามให้ดี ไว้ในกายไว้ในวาจาไว้ในใจของเรา ในชีวิตหนึ่งๆถ้าเราทำไปเรื่อยๆไม่ได้ขาดเดือนหนึ่งขอ4 วันเดือนหนึ่งขอ4 วันเรื่อยๆไป อาจถึงชั่วชีวิตของพวกเราทั้งหลายนั้นอาจจะได้สร้างคุณงามความดีไปหลายวัน ได้หลายเดือนได้หลายปีก็ได้ อันนี้เพื่อเป็นกำไร เพื่อเป็นนิสัยและก็เพื่อเป็นปัจจัย ในอนาคตที่ต่อไป ให้แก่พวกเราท่านทั้งหลาย ฉะนั้นท่านจึงว่าการกระทำบุญ การกระทำกุศล สองแล้วก็เป็นเหตุ ได้ฟังธรรม ได้ฟังธรรม เพราะว่าพระพุทธเจ้าของเรา ท่านอยากจะให้ฟังธรรมเพื่ออยากจะให้เรารู้ว่ามันอะไรมันเป็นอะไร นะ อย่างพวกเราทั้งหลายนั่นนะ เกิดมาเช่นว่า เราเกิดมาเป็นมนุษย์นะ คำที่ว่ามนุษย์นั่นนะ เป็นชื่อของสัตว์ที่สูงกว่าสัตว์ทั้งหลาย ที่เรียกว่ามนุษย์ มนุษยธรรม คนที่เป็นมนุษย์นั้นจะต้องเป็นคนมีใจสูง เป็นคนมีเกียรติสูงเป็นคนมีใจดีใจงาม เว้นจากการเบียดเบียนซึ่งกันและกัน ไอ้ฉะนั้น ไอ้มนุษย์ทั้งหลายที่เกิดมา ที่ไม่ได้ฟังธรรมปราศจากการฟังธรรมปราศจากการอบรมบ่มนิสัย ก็ไม่รู้จักเจ้าของว่าทุกวันนี้เราเป็นสัตว์หรือเป็นมนุษย์ เนี่ย นี่เป็นต้น ฉะนั้นผู้ที่ได้ ปัญญาได้ความรู้ ในทางธรรมะ จึงเกิดราคะเกิดโทสะเกิดโมหะนะ ให้เบียดเบียนซึ่งกันและกันให้อิจฉาพยาบาทซึ่งกันและกัน อย่างที่มันเคยเป็นมาตามบ้านเมืองของเราเช่นนี้เป็นต้น อันนี้เป็น อามนุษย์ อามนุษย์คือไม่ใช่มนุษย์ อามนุษย์คือคนที่ไม่ยังไม่เป็นมนุษย์ ยังเป็นสัตว์ ยังเป็นกำเนิดอย่างสัตว์ในด้านจิตใจเช่นว่าสัตว์เดรัจฉาน นะ สัตว์เดรัจฉานทุกอย่าง มันมีความเห็นแก่ตัวของมันเบียดเบียนคนอื่นเรื่อยๆไป ตัวใดมันที่มีกำลังมากมันก็แย่งตัวที่มีกำลังน้อย เบียดเบียนซึ่งกันและกันตามปรารถนา อันนั้นพระบรมศาสดาท่านจัดเรียกว่า เป็นมนุษย์ เป็นมนุษย์สติรฉาโนมนุษย์เหมือนสัตว์เดรัจฉาน เป็นผู้มืดเป็นผู้หนา เป็นผู้บาป เป็นต้นผู้นั้น ยังไม่เป็นมนุษย์ ถึงเมตตาคล้ายๆกับตามนุษย์มันก็ยังเป็นมนุษย์ยังไม่ได้ มีแขนมีขามีอวัยวะยังเหมือนมนุษย์มันก็ยังเป็นมนุษย์ไม่ได้ เพราะว่าพุทธศาสนานั้น ท่านหมายถึงเรื่องจิตใจท่านไม่หมายถึงเรื่องสกุลร่างกาย สกลร่างกายเช่นว่าคนใจบาปหรือคนใจบุญคนซื่อสัตย์สุจริต มันก็มีร่างกายเหมือนกันมีตาเหมือนกันมีหูเหมือนกัน มีแขนมีขามีอวัยวะเหมือนกัน ฉะนั้นพระพุทธเจ้าของเรานะ ท่านจึงไม่ได้ถือเอาร่างกายอันนี้เป็นสัดส่วน ท่านจึงถือเอาเรื่องจิตใจ นั่นเป็นของสำคัญฉะนั้นพุทธบริษัททั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลาย ซึ่งเป็นผู้เชื่อในพุทธศาสนาของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเรา ท่านจะให้มาฝึกใจ ฝึกใจ ใจนี่เป็นของที่สำคัญ ใจเป็นหัวเรียวหัวแรงใจเป็นหัวหน้าหัวตาใจเป็นประธานในสกุลร่างกายทั้งหลาย ใจเป็นประธานของตาของหูของจมูกของลิ้นของกายทั้งหมด ถ้าหากว่าใจอันเดียว เป็นต้นนำทาง ไม่ถูกตามันก็เขวไป กายมันก็เขวไปหูมันก็เขวไปทุกสิ่งทุกอย่างมันก็เขวไปจากหนทาง เพราะว่าใจทำผิดคิดผิดฉะนั้น ใจนี้จึงเป็นประมาณ พุทธศาสนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นศาสนาที่ประพฤติทางใจ ประพฤติทางจิตใจ เมื่อบุคคลจะเป็นทุกข์ใจมันก็เป็นทุกข์ก่อน เมื่อ คนจะเป็นสุขใจมันก็เป็นสุขซะก่อน ฉะนั้นใจจึงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรง มิฉะนั้นการฟังธรรม จำศีลการสร้างบุญสร้างกุศลทั้งหลายนั้น พระพุทธเจ้าของเราจึงให้มีเจตนา เจตนาคือเกิดจากจิตใจของเราเป็นต้นเพื่อ ให้รู้จักบาปบุญคุณโทษประโยชน์มิใช่ประโยชน์ เป็นต้น ฉะนั้นใจนี่จึงเป็นของสำคัญ เราจะเป็นบาปก็เพราะใจเป็นบุญก็เพราะใจเป็นสุขมันก็เพราะใจเป็นทุกข์มันก็เพราะใจ มิฉะนั้นพระบรมศาสดาถึงจะเน้นหนัก ให้พวกเราทั้งหลายพากันแต่งใจ และพากันตั้งใจและพากันฝึกใจ ให้สว่างไสวให้มีกำลังทางภายในทางจิตใจ ให้รู้จักว่าเพราะว่าเราเกิดมาทุกๆคนนะ ก็ไม่ได้เอาอะไรมา เกิดมา ไม่ได้เอาเครื่องอะไรมาไม่เอาเงินทองลาภยศสรรเสริญไม่เอามา มาแต่เนื้อแต่ตัวของเรา ด้วยกำลังจิตของเราน่ะนำมา เมื่อเกิดขึ้นมาแล้วอยู่ในสถานอันนี้ ก็มาอาศัยอยู่โลกอันนี้ไปชั่วคราว ไม่ใช่เป็นบ้านของเราอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นเรือนของเราอย่างแท้จริง ไม่ได้เป็นสมบัติของเราอย่างแท้จริง เรามาอยู่สร้างคุณงามความดีประเดี๋ยวประดาวแล้วนะ ก็เลิกจากที่นี่ไปอีก ไปสู่ที่อื่นต่อไป มิฉะนั้นการหมุนเวียนเปลี่ยนแปลงในวัฏสงสารอันนี้ท่านจึงเรียกว่ากรรมการกระทำกรรม เมื่อการกระทำกรรมมีแล้วได้เสวยวิบากของกรรม เมื่อหมดวิบากแล้ว ก็เกิดขึ้นมาอีก สั่งสมกิเลสอีกแล้วก็ทำกรรมอีก ทำกรรมอีกก็ตายไปเสวยวิบากของกรรมอีกเมื่อหมดวิบากแล้วก็เกิดอีกอันนั้นท่านวัฏฏะสงสาร วัฏฏะสงสารสังสารวัฏสังสาเลทุกขัง ทุกในสงสาร ความหมุนเวียนเปลี่ยนแปลง ว่าพ้นจากภพชาติทั้งหลายทั้งปวง มิฉะนั้นในทางที่ดี ที่จะให้มนุษย์ทั้งหลายดีได้มีความสุขได้ก็คือธรรมะ ธรรมะคือคุณงามความดี ที่เราสร้างด้วยกายก็ดีสร้างด้วยวาจาก็ดีสร้างด้วยใจก็ดี เป็นต้นเป็นระบอบแห่งศีลธรรมอันนี้ อันนี้จะเป็นที่พึ่งอันนี้จะเป็นที่อาศัย ของพวกเราทั้งหลายเป็นต้น ไอ้ความดีที่เราสร้างไว้ก็ตามไอ้ความชั่วที่เราสร้างไว้ก็ตามอันนั้นเป็นที่พึ่งของเรา แต่ว่าที่พึ่งของเรายังการกระทำชั่วทั้งหลายคือบาปนั้น ถ้าเราเข้าไปพึ่งแล้ว มันไม่สบาย เช่นว่าที่ไม่สบายเช่นว่าที่คุ้มขัง เช่นคุกหรือตารางนี่เป็นต้น อันนั้นก็เป็นที่พึ่งของคนที่ทำความชั่ว ทำบาปนั่นเป็นที่พึ่งของเรา ถ้าเราเข้าไปพึ่งเช่นนั้นก็เป็นที่พึ่งเหมือนกัน ที่พึ่งเช่นนั้นแต่ไปพึ่งเนี่ยมันร้อน ไปพึ่งเนี่ยมันทุกข์ ไปพึ่งเนี่ยมันยาก ไปพึ่งมันลำบาก ฉะนั้นบาปนั่นก็เป็นที่พึ่งของสัตว์ทั้งหลายผู้ที่ทำความชั่ว ไอ้ที่พึ่งเช่นนั้นพวกเราทั้งหลายก็ไม่อยากจะไป ไม่อยากจะเป็นถึงแม้ว่าในปัจจุบันนี้ทุกข์ใจนิดเดียวก็ไม่อยากจะเป็นทุกข์เพราะมันไม่สบาย ฉะนั้นจึงแสวงหาความสุข นะหาที่พึ่งทางใจ เช่นมีความสุขที่เรานั่งอยู่นี่สบายกัน สบายกว่า เราได้สบาย ไม่เหมือนอยู่ในคุกในตารางเป็นที่พึ่งของเรา เราสร้างคุณงามความดีในที่อันดี ไปนั่งอยู่มันก็ดีไปยืนอยู่มันก็ดี ไปนอนอยู่มันก็ดีมีความสุข ในที่ใดเป็นสุขนั่นน่ะท่านเรียกว่าบุญบุญน่ะเป็นที่พึ่งของสัตว์ ที่พึ่งคือบุญนั่นเรานั่งสบายหรือนอนสบายมีความสุขกายสบายใจเรียกว่าเป็นที่พึ่ง ฉะนั้นท่านจะให้สร้างบุญ สร้างกุศล เป็นต้น ทำวิญญาณของเราเป็นต้นยกวิญญาณของเราสู่จากสภาวะอันชั่วงมง่ายขึ้นสู่ที่สูงแล้วให้สบาย ฉะนั้นท่านจึงเรียกว่าเป็นบุญ ท่านจึงเรียกว่าเป็นกุศล บุญก็เป็นที่พึ่งของสัตว์บาปก็เป็นที่พึ่งของสัตว์ ใครทำบาปก็ได้บาปใครทำบุญก็ได้บุญ เช่นเดียวกัน ไอ้เช่นนั้นไอ้บาปบุญทั้งหลายนั้น ไม่มีคนอื่นที่โยนมาให้เรา บุญไม่มีใครโยนมาให้เรา บาปก็ไม่มีใครจะโยนมาให้เราไม่มีใครสร้างให้เรา ตัวเราเองที่จะสร้างขึ้นเองในปัจจุบันอันนี้ อนาคตที่จะมีบุญก็มันมีอยู่ในปัจจุบันนี้ อดีตที่มีบุญมาแล้วถึงปัจจุบันนี้ก็เป็นปัจจุบันที่ดี เป็นปัจจุบันที่ดีอนาคตที่ดี มิฉะนั้นพระบรมศาสดาของเราท่านจึงจัดให้พวกมนุษย์พุทธบริษัท ทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตทั้งหลายผู้เชื่อนับถือพุทธศาสนานั้น ให้ละความชั่วทั้งหลาย ให้ประพฤติคุณงามความดีทั้งหลายโดยกายวาจาจิตของตนเพื่อเป็นนิสัย เพื่อเป็นปัจจัยอุปนิสัยของเราเพื่อ วันนี้ในวันพรุ่งนี้ในปรืนนี้ชาตินี้ในชาติหน้าอีกต่อไป เพราะฉะนั้นขอพวกเราท่านทั้งหลายจงพากันตั้งอกตั้งใจ ให้พากันประพฤติคุณงามความดีซึ่งเกิดอยู่ที่กายที่วาจาใจของเรานี่เอง ไม่อยู่ที่กาย อยู่ที่เราอยู่ที่กายวาจาใจ ผู้ประพฤติปฏิบัติก็คือใจของเรา เนื่องจากปฏิบัติตามก็คือกายวาจาของเรานี่เอง ฉะนั้นไปที่ไหนต้องเอาไปด้วยนั่งที่ไหนก็นั่งด้วยนอนที่ไหนก็นั่งด้วยนอนด้วย ยืนที่ไหนก็ยืนด้วยจะสร้างคุณงามความดีที่การยืนการเดินการนั่งการนอนได้ทั้งนั้น มิฉะนั้นเกิดมาเราเป็นผู้ไม่จน ในที่ที่ทุกสถานเป็นต้น ให้เรามีความสุขโดยการกระทำคุณงามความดีอยู่เสมออันนี้เป็นโอวาทธรรมะคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าของเราทั้งหลาย มิฉะนั้นสาธุชนทั้งหลายเมื่อได้สดับแล้ว จงตั้งใจเอาไปประพฤติปฏิบัติ กายวาจาซึ่งเกิดซึ่งมีอยู่กับตัวที่เรานั่งอยู่นี้ก็ดีจะได้เป็นบุญเป็นกุศลต่อไป ฉะนั้นจึงพากันดำเนินการประพฤติปฏิบัติต่อไป
กาย วาจายเจตสวะ พุทเทปมังปะตังมยายัง พุทโธปฏิปันโน ยนัง อารันตะเลสังวโย กายนวาจายวเจตสวะ ธัมเมปุปมังปะตังมยายัง ธัมโมปฏิคันหันตุเจตัง อารันตะเรสังวริตุงธัมเม กายเยนะวาจายวเจตสวา สังเกอุปมังวะตังมยายัง สังโฆปฏิคันหาตุจยันตัง อารันตะเรสังวริตุสังเก
อันธทานิมยังพันเต
อันตทานิวยังพันเท
อาพุทธามะ
อาพุชามะ
อาหุจิตยมยัง
อาหุกิจามยัง
อาหุกรณียา
อาหุกรณียา
สุดานิตุมหิกลามัน